ครับผม
กรุงเทพนะครับแม่เฟิร์นนะครับ จากเจ้าของแบรนด์แพตติเกิล
ครับผม
นะครับพิติเกิลนะครับ
อันนี้เป็นถุงอะไรฮะ คุณเฟิร์นยังไม่ได้
เจ้าก็อยากหูดีดีเนาะพ่อรุ่นคือหมูนี่เพียงเลยนี่
ครับผม ครับ คุณเฟิร์นจะเปิดเลยใช่ไหมคุณเฟิร์น ฮะ โอ้โห โอ้โห พือออกหน่อยครับ
โอ้ยอะไรพือ อะไรคือพือ
เอากับกลางออกถึงก็
มันเหมือนพวกคากไหม มันเหมือนพวกคาก
ขั้วข้าขั้วข้าตามนะครับ
ตามไหม
สวยงามมากเลยครับ
โจครับเป็นสีม่วงเป็นสีเงินสีทองนะครับเป็นสีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ
เพื่อนไหนเจ้าจักบาทพอเลยแหละโฆษณาอย่าง
ก็ไม่ได้โฆษณาให้ธนาคารโฆษณาให้ชุดเราเนี่ย
อ๋อ
ชุดคุณเฟิร์นเนี่ยนะฮะ ครับผมคุณเฟิร์น
สวยมากแม่เฟิร์นบอกว่าราคาเลยครึ่งแสนไปอีก
ครับผม ระหว่างชุดกับคุณเฟิร์นนี่สวยพอๆกันเลยนะฮะ
แม่เฟิร์นนี่สวยเหมือนสีกากอบไปครับ
อย่าเพิ่งพูดดิ ยิ่งระมัดระวังอยู่
วันนี้ขอบคุณไปยังเฮียหน่อยด้วยนะครับเสี่ยวนะครับมาร่วมอวยพร
เฮียหน่อยครับขอบพระคุณคุณหน่อยเสี่ยหน่อยหรือเฮียหน่อยผู้บริหารเป็น
ลูกสาว
MD นะครับ Manager Director นะฮะ
เอา
ไอ้หน่อยเชิญครับ
เอาอวยพรหลานหน่อยหลาน ครับโอเค
เฮียหน่อยอวยพร
สวัสดีครับ
นะ
ก็ 19 ปีแล้วลูกเนาะ
เฮียหน่อย
จริงๆเฮียเป็นผู้แทนประชาชนดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนาะหรือว่าผมเองก็ทำเรื่องการศึกษาเป็นตัวตั้งจริงๆการศึกษาที่เกิดขึ้นไอ้ระบบใหม่ล่าสุดเนี่ยหนูรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจมาจากหนูที่หนูร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็เอาไปทำเป็น
ใช่
ระบบการเรียนใหม่อันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆที่
ครับ
อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วยก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิดแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะครับเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะครับ
โอ้โห ครับผม เสียหน่อยครับ เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจมากครับเสียหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยนะครับหมอลำเพชรลำเพลินอายไส้นะครับพม่า นะครับเอาขอบคุณทุกคนซึ่งวันเกิดปีนี้เบิร์ดเราบอกของขวัญพ่อนุ่นไม่บี โอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะพ่อโจกับผมมียังหลายเดี๋ยวหนังออกจังเอาเนาะ แต่ว่ามือนี้พ่อยังไรดอกพ่อให้จัง100,000เด้อ
โอ
เดี๋ยวพ่อโจ้
ครับผม
เดี๋ยวอีพ่อโอนให้100,000
ครับผม
เดี๋ยวหนังออกเข้าปังๆอีกจังว่ากันอีกเนาะ ครับ
ครับมา
ก็ผมก็จะเดินทางลงกทมเลยนะครับพอวันที่15นะครับแล้วก็วันที่14ไปมืออื่นนี่นะครับตื่นขึ้นกะไปเมืองงานต่อเตรียมงานวันรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ไคอ้อที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่
ครับผม ใช่ใช่ครับ
15นะครับฝากแฟนๆด้วยครับเด้อนอกเหนือก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็เสียงปรบมือนั่นก็คือบัตรนะครับบัตรที่จะเข้าชมภาพยนตร์ขอพลังจากทุกๆคนกันแล้วกันพักดันให้
ครับ ครับ
ค่ายอ้อหนังวาระใหญ่ของคนอีสานบ้านเฮาซอยพักดันกันนะครับให้หนังค่ายอ้อโด่งดังและหนังเรื่องนี้เป็นมรดกอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดิน
อืม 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 โอ้โห
อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือคายอ้อ17 กรกฎาคมนี้ครับ อ่ะกีฬากล่าวคำบรรยายในใจจังน้อยก่อนเนาะก่อนพอสิไปกรุงเทพเอา
อ่า
กะ หนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนูในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนู ขอบคุณระยะเวลาที่ ผ่านมาเกือบสิ3 ปีเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่ FC ก็ให้การต้อนรับและก็การสนับสนุนครอบครัวหลายอย่างดี ขอบคุณแม่หน่อยผู้เอกผู้ที่อยู่เบื้องหลัง support หลาอยู่ตลอด ขอบคุณพ่อโจแม่นุชและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสดีๆให้หนูนะคะเฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้ หนูมีทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนพ่อพ่อแม่ FC ที่คอยสนับสนุนและก็ผลักดันหนูมาอยู่ตลอดบ่ว่าหนูสิพ้อดราม่าอีหยังอีหยังสิเข้ามาทับถมหนู หนักส่ำใดพ่อพ่อแม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจและก็คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด หนูก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจเด็กน้อยคนนี้อีหลีเด้อค่ะ จากที่หนูบ่เคยมีอีหยังอ่ะ ทุกมื้อนี้หนูมีอยู่มีกินได้ ก็ย้อนพ่อและก็แม่ที่มอบโอกาสดีๆให้หนู หนูสัญญาค่ะว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดหนูก็สิอดเอา
ทิชชู่
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เธอหน่อยครับโอเค อ่ะ หมอนอิง ยื่นทิชชู่ให้หนูหน่อย โอเค เอาลูก โตโตพูดสวย โอเค ซับน้ำตาแล้วก็พูดต่อลูกพูดต่อนะ
เอามันจบแล้วแม่ลูกเว้าแล้วเหรอที่นั่นแม่
จบเลยสมบอก
สิให้ว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สติหลวงพ่อนั่น
มันบ่แม่นพระเจ้าก็ได้ ลูกหล่ะเว้าต่อแล้วสักสองสามคำก็ได้
หนูบ่อยากหัวไงนะวันนี้หนูแต่งหน้ามางามมาสั่น
เอาหลีกทางหน่อยแม่ทัพมาคราวนี้ แม่
เออ อ่า แม่ทัพ
แม่ทัพดอกเหมยมาแล้วพร้อมพี่แสนสถาน
อ่า เดี๋ยว
น้องสาวนะครับนี่
ครับผม
โอ้มารวมอวยพร
ดูดีๆนะโจมันใช่แม่ทัพจริงหรือเปล่านะ สังคมกำลังเบียดเบียนอยู่สรุปแล้วเป็นแม่ทัพจริงๆไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะ อืม อ่า
Happy Birthday น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ามีมนจากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณ ทุกๆแรงใจด้วยที่ มีให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิงมีความสุขมากๆ ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ลูกนะ
โอเค
ครับฝากสนับสนุนแม่ทัพดอกเหมยนำไปแสดงหนังค่ายอ้อบ่เอาคาตูจักบาทตอนนั้นยังไม่ได้ดังเลยพ่อไปถือ
เขา
ค่ายอ้อดิ
เขาไม่เอาค่าตัวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่าตัวสักบาทเลยครับทั้งพี่แสนสถาน
หรือว่าเขาจะเอาตอนที่หนังเข้าโรงเสร็จหรือเปล่าต้องถามมันดู
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เออนั่นเห็นไหมล่ะ
พ่อไปถือค่ายอ้อบาทเดียวเป้าหัวประท่านห่างเป้าหัวให้บาทเดียวดังเลย
อืม อืม
นะครับสุดยอดดีใจกับน้องนิสัยดีน่ารักมาก
ทะลุเลย ใช่ฮะ
แล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากเห็นอยู่ครับอีกสิ่งหนึ่ง ผมอยากให้แฟนๆสานฝัน ผมอีกเนี่ยก็คือผมอยากเห็นอีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจกับทีมภาพยนตร์ไปเดินพรมแดงอยู่เมืองคานครับ
อ่า
อยากเห็นสิ่งนี้ครับ
เมืองเดี๋ยวจอลองอธิบายหน่อยเมืองคานเนี่ยคืออะไรก่อนดีกว่า เมืองคานเนี่ยผมเห็นคุณพูดมานานแล้วนะครับ เออมันเป็นอะไรคานเมืองคานเนี่ย
เทศกาลหนังที่เขาจัดขึ้นหนังที่โด่งดัง้
เทศกาลหนังโอ ประเทศอะไรล่ะ
ฝรั่งเศส
อ๋อ the French โอเค
แม่
อ่าโอเคอันนี้พอเข้าใจหน่อย
เอา ทักทายไปที่ฝรั่งเศสอังกฤษได้สัญญาน้อยก็
อ๋อ อ๋อภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมฮะ The French countries Miss อุงอิง and Bojos พร้อมทีมงานโอเค
ขอกำลังใจจากแฟนๆช่วยสนับสนุน
May I back the audience May I back the populations of สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองคานยังไงเฮาก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกๆคนนะครับคืนนี้ครับ
ดีครับ
ส่งความสนุกสนานบนเวทีต่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอา
ขอบคุณพ่อครู่แม่ครู่นะครับขอบคุณหัวหน้าหมอลำทุกๆคณะนะครับขอบคุณท่านคณะอาจารย์นะครับและก็
ครับผม
ทีมงานนักศึกษา มหาวิทยาลัย ขอนแก่น
ถูกต้องครับ
ขอนแก่นหรือขอนแก่นก่อน
ขอนแก่นขอนแก่นกอไก่นะฮะ
โอเค